ขวดเก่านะครับ นำมาเป็นตัวถ่วงสแลน งานประดิษฐ์ใช้สอยจากเศษขยะเก่า เศษขวดเก่า ก็จะใช้ลวดนะครับ ในการเป็นตะขอเกี่ยว ใช้ลวดบิด รอบๆคอขวดให้แน่นนะครับ ไม่ต้อง ต้องมากขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวลวดจะขาดครับ นี้ เราก็จะได้อุปกรณ์แล้ว หนึ่งอัน เดี๋ยวไปดู วิธีการใช้นะครับ ว่าผมจะ นำไปใช้ยังไง จะใช้ทั้งหมดสักสามขวดนะครับ ไปถ่วงสแลนเวลาลมตี หน้าบ้าน ลมมันจะตีสแลนขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ กรอกน้ำให้เต็มเลยครับ จะได้ถ่วง ใช้ขวดเล็กๆ ลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ
ปีนี้เราไปไปแค่สองวัน